ลุงเมาอาละวาดด่าเจ้าหน้าที่ ทุบกระจกเครื่องวัดความดันในโรงพยาบาลยอมชดใช้ เผยเครียดเมียป่วย ไม่ได้เฝ้าเพราะโควิด
เช่นเดียวข่าวต่อไปนะครับประเภทเมาแต่เป็นเมาเหล้าครับ
อ๋อ
คนเนี่ยกินเหล้าสุดท้ายเหล้ากินคนขาดสติครับภาพที่พาดหัวเมื่อสักครู่นี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ชอบดื่มเหล้าแล้วก็มากเกินขนาดครับคุณลุงอายุหกสิบปีตามภาพที่ปรากฏอยู่ตรงนี้โรงพยาบาลอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ครับเมื่อช่วงประมาณสักหนึ่งทุ่มวันที่ห้าที่ผ่านมานี้เองคุณลุงอายุหกสิบหกปีเป็นชาวตำบลมะเฟืองอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับชื่อว่าลุงสานิตหรือลุงแก่นครับ
อุ๊ย
ปรากฏว่าถูกพี่สาวนั้นนำตัวส่งโรงพยาบาลแห่งนี้เนื่องจากว่าไปลื่นล้มในห้องน้ำที่บ้าน
อ้าว
เลือดกำเดาไหล
เออ
พอส่งมาที่โรงพยาบาลนั้นลุงเอะอะโวยวายเนื่องจากว่าเมาครับอยู่ในห้องฉุกเฉิน เอะอะแล้วก็ด่าเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่พยาบาลแล้วก็คุณหมอด้วยครับในที่สุดแล้วลุงก็เลยมีการจับประเภทว่าตู้เครื่องวัดนี่นะอุณหภูมิครับความดันด้วย
อ้อ เครื่องวัดความดันอ้อ แพงนะคะน่ะ
ทุ่มลงไปเลยครับทุบกระจกด้วยแตก
โอ๊ย
อ้าวเห็นไหมครับเสียงตะโกนโวยวายอยู่แล้วทำยังไงครับนี่เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องมีการแจ้งผู้เกี่ยวข้องมาระงับความปลอดภัย
อ้าวใช้เขาเลย
ในที่สุดแล้วคุณลุงคนนี้ถูกนำตัวเข้าห้องที่โรงพยาบาลทำแผลครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ก็มีลื่นล้มในห้องน้ำที่บ้านของตนเองที่ตำบลมะเฟืองนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นไหมครับได้ยินเสียงไหมครับดังชุกชุกชุกเมื่อสักครู่นี้ อาละวาดนานพอสมควรนะครับในที่สุดแล้ววันนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นคุณลุงต้องมากราบขอโทษ
อ้าว
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแห่งนี้นี่ครับสภาพของคุณลุงแก่นครับผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เห็นไหมฮะหัวนี่ครับก็คือผ้าก๊อซมัดเอาไว้อยู่ปากก็เช่นเดียวกันหัวแตก
อ้าว
เนื่องจากเมา ลุงแก่นเล่าให้ฟังนะครับขอโทษนะยกมือไหว้ขอโทษคุณหมอพยาบาลแล้วก็ผู้ที่ใช้โรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ์ วันเกิดเหตุนี่เขาผมเมา เมาจนกระทั่งขาดสติครับเพราะว่าผมนี่นะน้อยอกน้อยใจก่อนหน้านี้ครับภรรยานี่นะป่วยไปนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ผมก็จะไปนอนเฝ้าซะหน่อย
อืม
เจ้าหน้าที่เขาไม่อนุญาตนะครับว่าเป็นโควิดมาอย่างนั้นนะ
อ๋อใช่สิ
หลังจากนั้นผมเครียดผมก็เลยมาถองเหล้าซะเลย
โอ๊ย
ไม่ได้ดื่มมา ยี่สิบ ปีแล้วถองไป สามถึงสี่ แก้วกับเพื่อนบ้านเมาพอเมาแล้วก็ไม่รู้เรื่องไปลื่นล้มในห้องน้ำบ้านหลังนี้ครับพี่สาวก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลที่พุทธไทยสงฆ์ที่ก่อเหตุตามภาพปรากฏเบื้องแรก
อ้าว
วันนี้จบด้วยความเมาแล้วก็บอกว่าผมจะไปเจรจาเรื่องของความเสียหายโรงพยาบาลจะไปซ่อมให้อาคาใช้จ่ายอะไรต้องไปเจรจากันแต่ฝากขอโทษ คนที่คิดจะดื่มเหล้ามากๆเหมือนผมนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับแล้วก็บอกว่าต่อไปนี้ผมจะไม่ดื่มเหล้าอีกจนกระทั่งตายจากโลกนี้ครับเป็นอุทาหรณ์ด้วยครับฝากกันอืม
อืม โอ๊ย ก็เป็นอย่างงี้อย่ากินเลยลุง
เออครับ
ดื่มทีไรเป็นอย่างงี้ทุกทีอะ
เออครับถามว่าเมาไหมไม่เมาแต่สุดท้ายนะครับพอสั่งแล้วขอโทษนี่แหละครับสังคมอืม
เดือดร้อนนะ นั่น เออใช่
คุยโขมงบ่ายสามโมงคุยโขมงบ่ายสามโมง